อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนี่บ่ครับนี่
แรก อัน
เออบอกเพิ่น
บ่นี่
นี้เป็นเครื่องทุ่นแรงค่ะ
มาดูในเพิ่นเห็นแล้วบ่
โอ้แบบท่านสมัยแบบว่าสมัยก่อนต้องเอาคนมานั่งเนาะครับเนาะ
อ่าอันนี้เป็นเครื่อง ค่ะ สมัยก่อนต้องใส่มือ
โอ้ต้องใส่มือนี่มามาแกงตรงนี้ใส่มอเตอร์บ่ครับ
ค่ะมือแกง อันนี้คือใส่เครื่องทุ่นแรงใส่มอเตอร์ค่ะ
โอ้อันนี้ใส่ใส่มอเตอร์ไหมอืม
ใส่มอเตอร์เก่าของพัดลมค่ะ เอามาประยุกต์พอบาทเพิ่นเอามาประยุกต์ใส่
ความเร็วนี่มันซ้ำกับมือคนทำบ่ครับเนี่ย
ก็ ทำกันค่ะแต่ว่าความความเกลียวเนี่ยจะเสมอค่ะ
พอๆกันบ่ ซ้ำกับ
แล้วก็ดีกว่าค่ะดีกว่า
ดีดีกว่าคน
ค่ะเพราะว่ามันมันจะแกงไปสม่ำเสมอค่ะค่ะ
อืมเออเออมันมันความเร็วมันหมุนรอบมันเสมอเนาะถ้าคนบางทีเมื่อยกับพรลง
ค่ะ ค่ะมันจะ ถ้าคนมันก็จะสาขึ้นเร็วแหละแต่อารมณ์นะคะ
อืมเออบานนี้
แต่อันนี้มันจะอยู่ตัวเลยค่ะ
บ่
ตัวนี้ถ้าเราเฮ็ด
ค่ะ
อันนี้ใส่หลอดบ่ครับเนี่ยตอนนี้
แล้วคือว่าไม่ลง
ค่ะ อันนี้ปันใส่ค่ะต้นนี้ต้นนี้คือใส่เอาหลอดมาตั้งค่ะ
บานคันมันคันมันเต็มแล้วเขาก็ถอดออกบ่ครับบานนี้ครับมันเต็มเนี่ย
ค่ะ เวลามันเต็มกับถอดออกคืออย่างสั่นมันก็จะถอดออกค่ะเวลามันเต็มแล้วค่ะ
นี่นี่ นี่เอาต้องเอาไปแล้วก็ต้องเอา
ก็คือ
อ๋อบ่บานหลอดมาลงนี่บ่ครับเนี่ย
เอามาลงนี่กวักก็แล้วนะเอามาลงนี่
เอา เอาเป็นหยังคือเอาลงน้ำครับ
เอาบ่เอาลงใส่มันเฮ็ดบ่ได้เลยค่ะเพราะว่ามัน
แม่นบ่
เพื่อบ่ให้
มันหมุนออกเบิดเพราะว่าบ่ให้ไหมเฮา
โอ้ต้องให้มันให้มันอม
บ่ให้มันหมดค่ะ
มันหมุนจ้าจ้า
น้ำไว้โอ้ครับครับนี่นี่
จ้าให้มันอมน้ำค่ะ เวลามันอมน้ำมันจะเกลียว้ดีด้วยค่ะค่ะมันจะเฮ็ดให้
โอ ท่านสมัยครับนี่ครับ อ่าเขาเอิ้นว่าอีหยังก็กวกไหมบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
กวกไหมแบบไหมไหม
ตีอันนี้คือแกงค่ะอันนี้อันนี้
ตีเกี่ยวตีเกี่ยว
อ๋อเขาเอิ้นว่าแกงไหม
เออเกี่ยวมา
ค่ะอันนี้คือแกงค่ะตี
อ๋อนี่
คือเฮา
เกลียว
คือแกงไหม
ตีเกี่ยวของมันเฮาไป
ตีเกลียวค่ะ
อืมเอ
ภาษาไทยก็เรียกตีเกลียวค่ะ
อ ท่านสมัยดีเนาะครับใส่มอเตอร์แล้วโอ้เขาท่าครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ใส่มอเตอร์ค่ะ
ของ อ่าผลิตภัณฑ์มอง
อ่ะเออนี่นี่เฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องไปเฮ็ดจังซั่นออกนั่น
มองเพิ่นขายผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านบ้านน้อยนาเจริญบ่ครับเนี่ย
ค่ะค่ะมันน้อยน่าจะเลิก
จ้าจ้า
บ้านน้อยนาเจริญตำบลสำโรงปราสาท
ค่ะ
อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
จ้าจ้า
ใครอยากซื้อผ้าไหมกับมาหมองนี้เลยเนาะครับเนาะเนี่ย
ค่ะค่ะ
อืมเปิดขายทุกมื้อเลยบ่ครับเนี่ย
ค่ะ เปิดตู้มือค่ะ
เปิดทุกวันเลยเพิ่นว่า
ตู้มือค่ะ แล้วมาชมข้างหลังใดเลยค่ะเพิ่นมีศูนย์ถอยเบิ่งนั่นด้วยค่ะ
อ่ะครับ ครับ เออเนาะมีศูนย์ท่อให้เบิ่งนี่นี่ผมประทับใจหมองนี่ละนี่ โอ้ใส่มอเตอร์เลยสมัยใหม่
นี่เวลา นี่เอาเฮ็ดเฮ็ดได้จังซั่นแล้วก็ต้องมือนี่อันนี้สมัยเก่าค่ะ
อันนี้แบบนี้สมัยเก่าบ่ครับนี่หมุนแนวนี่
อันนี้เพิ่นเสร็จแล้วเพิ่นก็มาเลงนะคะ
อ่ามาเบิ่งมา อ่ามาเบิ่งสมัยเก่าแบบนี้บัดนี้อ่ะ
อ่าอันนี้เห็น
เฮาต้องเฮ็ดจังซี่
นี่ละนี่ละสมัยเก่าเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้นี่บ่ได้ใส่มอเตอร์คือตอนนั้น
เพิ่นไปเบิ่ง
นี่นี่จาน
ครับ
ค่ะ
อืมอ่ะ
เฮาเฮ็ดจังซี่ก่อนเฮาก็ต้องไปเป็นเป็น้ก้อนเป็นก้อนค่ะ
โอ ครับครับแม่นบ่ครับ
จ้า
อ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูไหมแล้วทีนี้มามาดูไหมกัน หลังจากที่ดูนี่ผ้าไหมก็อยู่ตรงนี้
ดูกระบวนการดูกระบวนการทำกระบวนการผลิตค่ะ
อ่าดูกระบวนการทำพี่เขาได้รางวัลเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ
เป็น อ่าการให้บริการผลิตภัณฑ์และเผยแพร่วีดิทัศน์นะครับ ตรงนี้นี่มาดูกันนะครับนี่อ่ะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ